เอา นี่ไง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 เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
No, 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 no,
เอาไงดี
no.
ไม่รู้ว่าอยู่ข้างล่างหรือทางยาวฮัลโหลเจอแล้ว มึงเต้นอะไรมึงเต้นอะไรมึงเต้นอะไร อุ้ย ดูหัว บอกแล้วหัว ไจโลรู้จักไจโลป่ะ คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก ก้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับช่อง chatmong ครับ นี่เกมกำลังมาอะไรเงี้ยนะ Bullet Angel อะไรเงี้ยเขาเรียกอะไรนะ Bullet Angel ใช่ปะกระสุนนางฟ้าครับใช่ป่าวะคือผมอีกตาหนึ่งไงเล่นวางบอมอีกตาหนึ่งผมจะเขาเรียกว่าอะไรผมจะได้แรงนะครับผมคือตอนแรกว่าจะไม่อัดคลิปหรอกแต่คือเพิ่งเล่นไป 3-4 ตาแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไหนๆก็เล่นและอัดคลิปไม่ดุนแล้วกันช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับ Speed Drift จะลงอยู่นะครับไม่ต้องห่วงว่าผมจะหายไปไหนนะแต่คือจะเล่นเกมเนี่ยอุ้ย ผมอยู่ทีมไหนอะทีมด้านล่างใช่ปะผมใช้ไจโรนะครับผมแต่ยังใช้ไม่เป็นยังไม่ค่อยเป็นหรอกแต่คือพยายามใช้อยู่นี่เกมแม่ง3 นาทีผมรู้สึกว่ามันนานไปนะบางทีอ๋อเราเป็นฝ่ายป้องกันก่อนนะตาแรกอุ้ย ไม่ต้องบอกหรอกใครที่เล่นเกมก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ วิธีการเล่นป้องกันคือเราไม่ต้องเน้นบุกครับผมเราอยู่กับที่เลยเดี๋ยวมันก็มาบุกเองเพราะว่าเอ้ยนั่นไงปาระเบิดมาแล้วเพราะว่าฝั่งเขาต้องมาวางบอมไง แต่เราแค่ไม่รู้ว่าเขาจะวาง A หรือ B ไง อะไรเมื่อกี้มันเข้าหัวผมเลยอ่ะดูนี่มาจากเกียนะโอ้เอ็งเก่งมากอ่ะวะน้องชาย defuse ใครบอกว่าเฝ้า bomb เขาให้บุกว่ะโทษทีวิธีการเล่นป้องกันคือเราไม่ต้องเน้นบุกเราอยู่กับที่เลยเราอยู่กับที่เลยกับที่เลย เอา หัวแตกนะพอดีว่าพี่ไม่ค่อยแบบเน้นป้องกันใครวะนะเราทีมเดียวกันนี่มาน่าจะมีคนมาปะ โทษทีน้องชาย double kill ไปดิ ยังไม่โดนยิงสักนัดเลยนะแต่อยู่ในนี้คนนึงครับปาระเบิดเข้าไปแล้วกัน3 2 1ให้มันถอยไปครับนั่นไงมันโดนระเบิดระเบิดขวานี้ขวานี้ชัวร์ ไม่มีไอสัตว์มั่วอีกแล้ว น่าจะถอยไปปะ เหมือนไม่ได้ใช้ไจโรเลยใช้แต่นิ้วหมุน ผมว่าน่าจะอยู่ซ้ายว่ะน่าจะไป B กันเพราะว่า A มา2ตัวละ B น่าจะ3นี่ไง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 เอาไงดีเอาไงดี
No, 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 no,
เอาไงดี
no. Oh my God!
เอาไงดี ลอยไม่ตายเชี่ยลอยไม่ตาย มันอยู่หลังนี้มันอยู่หลังนี้ หัวแค่หัวก็แตกนะบอกไว้ก่อนนะ แค่หัวก็แตกนะแค่หัวก็แตกบอกเลยนะแต่หัวไม่แตกครับผมอีกคนนึงเหมือนจะอยู่ข้างบนแม้เป็นผู้หญิง อยู่ไหนวะข้างบนเหรอ ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยฮัลโหลจาน อยู่ไหนวะ1-1เหรอ อยู่ไหนอะ โอ้โทษที เก็บสี่เกือบเอ็ดเราเดียว ป้องกันใครเขาเฝ้าบอมกันเน้นบุกดีฝ่าก็เก็บสี่นะ ฉัตรมงก็ต้อง MVP อยู่ละ เขาเล่น snipe อะทุกคนผมก็ลืมไงว่าเกมนี้มันมี snipe ด้วยผมก็แบบ peek ไปซะแบบ คิดซะว่าไม่มี snipe แผน B ป่ะ ฝึกใจโลอยู่ฝึกใจโลอยู่ใจเย็นไป B ดีกว่า A เหมือนคนมาน้อยว่ะเน้นทางไกลว่ะ A ผมไป B ดีกว่า นี่ไงมายิงแพร่มๆเลยตัด โห ผมล้อมบนดีกว่าอุ้ยโดนระเบิดนะโดนระเบิดนะ เชี่ยมีคนมา A แล้วเหรอ มีคนมา A แล้วมีคนมา A แล้ว ไม่รู้ว่าอยู่ข้างล่างหรือทางยาวฮัลโหลเจอแล้ว หัวแตกครับใจโลครับใจโลหัวแตกนะ ใจโลหัวแตกนะน้องชายแพลน B หรอเดี๋ยวเราออกซ้ายดีกว่าทางนี้มันหลายมุมเกิน เน้นไปทางที่แบบ มึงเต้นอะไรมึงเต้นอะไรมึงเต้นอะไร อุ้ย ดูหัว บอกแล้วหัว ใจโลรู้จักใจโลหรือเปล่า defuse เลยนะ เอ้า defuse ไงอะ
Hello, motherfucker.
เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ย เพื่อนเพื่อน อีกนิดเดียว เพื่อนเพื่อน โอ้โหนิดเดียวมาฝั่งกูวางระเบิดมั่งมาเพื่อนครับบุกบีเลยครับเพื่อนไปบีกันดีกว่าฮัลโหลได้ยินนะเปล่าไม่มีใครคุยกับผมเลยอะดูดิอุตส่าห์สื่อสารด้วยแล้วอะ ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
โอ้ยได้ยินเสียงสะห้วนเลยมึง คุยกับกูดีก็ได้ หัวผมมาแตกหัวแตก หัวกูแตกไม่ใช่หัวมึง
ที่แพ้แม่งไม่ใช่อะไรเว้ยสื่อสารกันแบบไม่รู้เรื่องเลย
ใช่เพื่อนเราแยกกันไงเพื่อนเราต้องไปด้วยกันปิดไมค์หน่อยก็ได้เพื่อนหนวกหูเพื่อน มึงจะเปิด ไม่น่าเปิดไม่คุยกับมันแล้วทีนี้นะ มึงเปิดตลอดเลยอะมาฟังมันเลยฟังมัน
ไปด้วยกันเลยอ่ะ
A D A D A D งั้นนะ A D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  โดนนะ โดนนะโดนนะ อุ้ย assist ครับผมได้ assist
เฮ้ย ข้อหลังอ่ะ
ใจโลเป็นเหตุสังเกตได้ใจโลเป็นเหตุสังเกตได้ที่เม้มปากไม่ใช่อะไรเน้นยิงอยู่ มาดิมาดิมาดิเต้นโชว์มาดิ มาดิเต้นโชว์รู้จักป่ะ เชี่ยเพื่อนแตกไอสัตว์เฮ้ย อีกนิดเดียว เฮ้ยใจเย็นผมเล่นได้2 วันใจเย็นผมว่าผม MVP ว่ะยังไงผมก็ MVP อยู่แล้ว ไม่ใช่วง MVP อยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวรอเติมก่อนรอเติมก่อนใจเย็นผมเพิ่งเล่นนะครับถ้าเห็นว่าตัวผมกากหรือไอ้ปืนกากมันอย่าเพิ่งอันนี้นะผมเพิ่งเล่นนะครับผมเดี๋ยวเติมแน่นอนอุ้ยโกสี่ว่ะมาเรามาเล่นทีมเดนแมนดีกว่าหูรูป ช่องบินแน่เลยเขาเลือกอะไรกันดันอะไรกันง่ายๆวะคือฉันมองเล่นได้ทุกด่านอะไรอย่างนั้นนะครับ มา ดีๆแล้วตานี้ดีๆแล้วครับผมมาโอ้ด่านนี้ผมโคตรเกลียดเลยไม่อยากเล่นด่านเนี่ย มันเล่นยากเฮ้ยมีคนเปิดไหมมีคนเปิดไหมมีคนเปิดไหมไม่มีอ่ะไม่มีคุณลงนะนั้น เสร็จดิเสร็จโจรดิอย่างเงี้ย มารอยิงเลยรอยิงเลยรอยิงรอยิงมันต้องโดดลงมามันต้องโดดลงมามึงไม่โดดหรอฮัลโหล นี่เป็นไง ถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับให้เน้นสเปรย์นะครับสเปรย์ก็คือกดแช่แต่ถ้าอยู่ไกลให้เน้นแท็บ มึงทำอะไรมึงทำอะไร ทำอะไรเดี๋ยวผมเต้นตรงนี้แล้วกัน ไอ้ เข้าหัวนะโทษที มาแล้วมาดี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 เต้นอยู่เต้นอยู่มาดีมาดี การเต้นนะครับก็จะช่วยทำให้เราเห็นมุมมองได้มากขึ้นนะครับก็คือมันจะเป็นมุมมองของ third person นะครับเห็นมุมมองได้กว้างขึ้นนั่นเอง หนึ่งอยู่ฝั่งขวาคนหนึ่งครับฝั่งขวาคนหนึ่ง ยิงไม่โดนนะเนี่ย คิวฟรีฟรีอีสปอร์ต มึงออกมาไอ้นี่อยู่นี่ผมเห็นแวบๆเฮ้ย นิดเดียวเองมันต้องมีคนอยู่เนี่ยใจโลผมยังใช้ไม่แม่นนะครับยังไม่ใช้แล้วกันยังไม่ค่อยใช้แล้วกันเอาไอ้นี่นี่ไง มันขึ้นไปไม่ได้แต่มันก็ออกมาเชื่อผมมาออกมาดิออกมาออกมาดิออกมาดิ <laughs> ผมไปบุกแล้วกันนะครับคุณบุกทีมผมผมก็บุกทีมคุณได้เหมือนกันนะครับด่านนี้ก็แนะนำให้มาลงแถวๆนี้แล้วกันหรือไม่ก็ต้องลงก็ได้อยู่แถวๆนี้รอมันดันเข้ามา แบบนี้ครับ แบบนี้ครับก็หนึ่งหัวอะไรอย่างนั้นนะครับ อะไรอย่างนั้นลงเฮ้อะมึงอย่าลีลาไอสัตว์ลงไปแค่นั้นแหละ รอมันดันมา โอ้โห มันอยู่ตรงนี้ ปืนสีม่วงแรงฤทธิ์รู้จักครับ อะไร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 มาดิโผล่มาดิกล้าหรือเปล่ากล้าพีกหรือเปล่า กล้าพีกหรือเปล่าบอกแล้วใจโลเข้าหัวโอ้ยเชี่ย ไม่มีทางเห็นอะถึงเห็นแม่งกูก็ยิงไม่โดนเหมือนเดิมอุ้ย อุ้ย ทะลุแตกนะทำไมรู้สึกว่าฝั่งผมไม่ค่อยคิวเลยผมคิวไปตั้ง8เลยนะเว้ยแม่งบักล่างสุดคิว2บักมาเลเซียมึงเลิกเล่นเถอะ ผมจะลงไม่สนอะ คิวจะลดอะไรก็ตามกูจะลงกูจะฆ่าตรงนี้ สวย บักนี้โผล่มาพีคมา สวย ฉัตรมงหมดเลยครับฉัตรมงหมดเลยเดี๋ยวผมลงไปดีกว่า ผมขึ้นเดี๋ยวผมขึ้นมาวันนี้ใครยิงกูไม่ได้ยิง เดี๋ยวผมเต้นตรงนี้ดีกว่าเต้นตรงนี้ก่อนเต้นนี้ก่อน เต้นเพิ่มเลือดขอสัก100แล้วกัน มา เรือเตะเฮ้ยใครอะลงมาทำไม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 เวน เฮ้ยมาแล้ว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  โดดลงมาโดดลงมากระสุนพอปะวะ โดดลงมาอีกลงมาอีก ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงหนึ่งหัวไปนี่เฮ้ยมีสองแต่พี่ที่ฆ่าได้หนึ่งนี่ก็โหดเหมือนกันนะครับเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้จุดเมื่อกี้มันเฮ้ยใครมาใครมา อยู่ข้างบนเหรอ ก็ที่หนึ่งอะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ใครเพื่อนกดดิ่งกริ๊งเพื่อนไปกดใครเพื่อนอะไรก็ขอกราบอภัยมานะที่นี่สวัสดีก้องสวัสดีครับเล่นกีตาร์ก็ MVP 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 โก3แล้ววะ
Go, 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 go! Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go faster, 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 faster!